ขอครับผม ลม 27 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพิ่งเปลี่ยนเข้าสนุแล้วนะครับผีลม สายดันเรา สู่อย่างเดียว ถือใจครับลมแบบนี้ ถือใจเพิ่นละนี่แบบนี้ เข้าสนุเบอร์ 18 ครับผม เฮ้ย เบิ่งลมครับพี่น้อง เบิ่งลมครับ เบิ่งลมครับ ชอบแบบนี้ ขอ 30 บวกมาเลยครับ ลมหนักๆนี่นิ่งอยู่ครับ ลมเบานี่สิพลิกแวบพลิกแวบ <laughs> เอาถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วครับ สายดันเฮา ยืนหนึ่งเลยครับตอนนี้ <laughs> แถวรอบข้างบ่มีลมขึ้นแล้วครับ ลมมันแห้งหลาย หลังจากที่ลมแห้งๆเราบ่ได้เล่นจักเทื่อนะครับ ปีนี้เลยจัดไปเลย เมตร 50 สายดันนะครับผม พี่ลม โอ้ เบิ่งครับลม ลม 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 ชอบครับชอบแบบนี้ ดันลูกดัน สั่งมาดันครับนี่ สนใจกับแบ่งคือเก่าล่ะครับผม สนใจสะกิดมาเลยครับ พร้อมเล่นเลยตัวนี้ มาตรฐานครับผม